มีข้าวในบินโตอยู่ พ่อเห็นแล้วใช่ไหมฮะ ผัดให้หลานชายสุดที่รัก <laughs> อ๋อตื่นอย่างยังเห็น
ไปไม่รู้
เต้ ไปซักผ้าอยู่
เรียกสวนอะไรนะแต่จะเรียกกินนะ กินช่างมัน